สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัท วันมอร์ลิงค์ นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับบริการดีๆ จาก วันมอร์ลิงค์ อีกแล้วนะคะ วันนี้น้องวันจะมาแนะนำบริการตรวจสอบสิ่งแวดล้อม เช่น เสียง อากาศในโรงงาน หรือสถานประกอบการทั่วไป ทางเรามีเครื่องมือที่ได้มาตรฐาน มีทีมงานที่มีคุณภาพ และมีประสบการณ์ในการสำรวจ ตรวจสอบ เก็บตัวอย่าง และได้วิเคราะห์เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้อง โดยการวัดของเราสามารถอ้างอิงจากกรมโรงงานได้ บริการต่างๆของเรามีดังนี้ค่ะ หนึ่ง การตรวจวัดมลพิษทางอากาศ เป็นการตรวจสอบคุณภาพในปล่องระบายอากาศ การตรวจวัดมลพิษจากปล่องแบบอัตโนมัติ สภาพอากาศทั่วไป คุณภาพสถานที่ทำงาน คุณภาพภายในอาคาร สอง การตรวจวัดและวิเคราะห์คุณภาพน้ำ ตรวจวัดคุณภาพน้ำทิ้ง น้ำเสีย น้ำใต้ดิน น้ำผิวดิน น้ำทะเล น้ำดื่ม และน้ำในระบบหล่อเย็น สาม การตรวจวัดด้านชีวอนามัยและความปลอดภัย เป็นการตรวจสอบเกี่ยวกับแสงสว่าง ความร้อน ระดับเสียงในสภาพแวดล้อมพื้นที่ทำงาน แผนที่เสียง Noise Contour สี่ การตรวจวิเคราะห์กากอุตสาหกรรม ตรวจวัดความเข้มข้นทั้งหมดของสารเจือปน ปริมาณสารเจือปนในน้ำสกัด ค่าความร้อน และนี่ก็เป็นบริการดีๆ ที่ทางเรามานำเสนอนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ตามนี้เลย